คนไทยครับ เดี๋ยวก่อนหยุดนิดนึงฟังผมก่อนได้ไหมสัก 2-3 นาที สังเกตเห็นอะไรไหมครับ สถานการณ์ช่วงนี้คดีฮั้วเลือกตั้งสวและคดีเขากระโดงเงียบกริบเงียบเลยครับ รวมถึงสถานการณ์บริหารจัดการประเทศของนายกเสี่ยหนูเนี่ยตอนนี้มีการโยกย้ายเปลี่ยนข้าราชการเนี่ยโดยเฉพาะกระทรวงมหาดไทยเห็นบอกพรุ่งนี้มีการเปลี่ยน 20 กระทรวง20 คนเนี่ย20 ตำแหน่งอะนะครับโดยเฉพาะผู้ว่าราชการจังหวัดเกิดอะไรขึ้นครับ อยากบอกอย่างนี้สถานการณ์พิพาทชายแดนไทยเขมรเนี่ยไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ผมเป็นคนที่คิดมากอย่างที่บอก ไอ้ฮุนเซนชาติชั่วไอ้ฮุนเซนวุ้นเส้นชาติชั่วไปบอกให้ไอ้ลูกน้องมันเนี่ยไอ้ขี้ข้าประชาชนของมันที่อยู่แนวตะเข็บเนี่ยนะครับสร้างความเกลียดชังให้คนไทยไอ้คนไทยเราก็หมั่นไส้ผมเองก็หมั่นไส้บอกเขมรมึงอะไรกันนักหนา ต้องการเกิดการปะทะกันระหว่างประชาชนตาดำๆสองฝ่าย เพื่ออะไรครับวัตถุประสงค์ คือการเบี่ยงเบนความสนใจใน2คดีสำคัญรวมถึงการบริหารจัดการประเทศของรัฐบาลเสี่ยหนูหรือไม่อย่างไร วันนี้สังเกตเห็นไหมครับแก๊งคอลเซ็นเตอร์กลับมาอีกละยาเสพติดระบาดหนักค่ะเกิดอะไรขึ้น มันมีกลุ่ม มันมีอินฟลูเอนเซอร์ครับรับงานลูกพี่มาเบี่ยงเบนความสนใจกระแสสังคมให้ไปเทใจจุดจุดหนึ่งทำมาตั้งแต่รัฐบาลประยุทธ์สังเกตเห็นไหมคนไทยครับอย่าหลงประเด็นอย่าหลงประเด็นเด็ดขาดคดีฮั้วเลือกตั้งสวต้องไปต่อต้องไม่ตกกระแสรวมถึงสถานการณ์บริหารประเทศของรัฐบาลเสี่ยหนูเราต้องจับตานะใครเห็นด้วยกับผมครับกด1ไม่เห็นด้วยกด0